ครับเวลาที่เราอยากจะช่วยโลกโลกสวยด้วยมือเราเรามีวิธีมากมายที่จะช่วยนะครับเรื่องของการลดโลกร้อนการใช้พลังงานอย่างสะอาดการใช้พลังงานอย่างประหยัดเราก็พยายามนะครับแต่บางทีเราก็ไม่รู้จะเริ่มอย่างไรผมคนหนึ่งแหละคนเมืองไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับแต่ว่าพอเราเห็นว่ามีกระแสเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เขาเรียกว่าโซลารเซล เราก็อยากจะได้ความรู้นี้บ้างนะครับนี่จึงเป็นที่มาของการเชิญแขกรับเชิญของเราในวันนี้ผมอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าโซลาเซลล์นั้นประหยัดพลังงานได้มากน้อยขนาดไหนเอามาติดตั้งแทนไฟบ้านได้อย่างไรและที่สําคัญก็คือมันลดค่าใช้จ่ายไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคนเมืองอย่างผมนี่ที้สงสัยแล้วก็อยากรู้จริงๆไปพบกับคุณแสนศักดิ์ทองร้อยช่างเจ้าของบริษัท s ันเดอร์จีเทคโนโลยีจำกัด สวัสดีครับคุณสนสักครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังหนุ่มอยู่เลยนี่เป็นเจ้าของเองครับผมนะครับเปิดบริษัทมากี่ปีแล้ว2ปีครับสปีแล้วคุณผู้ชมนะอย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาธุรกิจมาคุยกันในรายการเราได้เราได้ความรู้จากเขานะครับเพื่อที่เราจะมาเริ่มชีวิตใหม่ๆกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะช่วยโลกร้อนนี่เราจะทํากันอย่างไรนะครับเขามีความรู้ก็ต้องเชิญนะครับอยากจะถามนิดนึงนะครับ ตอนนี้คนตื่นตัวมากน้อยขนาดไหนการใช้โซลารเซลล์ตอนนี้จากที่เราเห็นว่าคนเยอะมากทั้งภาคเกษตรกรรมนี่อันนี้เยอะมากคือภาคเกษตรนี่ชัดเจนะนะครับเพราะว่าไฟฟ้าอาจจะไปไม่ถึงหรือว่าถ้าจะต้องต่อสายไฟนี่คงลากยาวกันใช่นะครับ,รบแล้วก็เอาละลงทุนทีเดียวเลยอย่างนี้ที่บอกว่าภาคเกษตรใช้กันเยอะนี่เขาทำไมเมื่อเปรียบเทียบก,กับไฟบ้านแล้วมัน มันประหยัดก,กันอย่างไรบ้าง<ะ>เขาเปรียบเทียบแบบนี้ว่าคือสมมติว่ามีทุง่งนาหรือว่าสวนอยู่ไกลจากสายไฟฟ้า<อ>ในการว่าเปรียบเทียบว่าเราจะลากสายไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยอ,อันนี้ก็คือต้องลงทุนสูงเยอะบางทีเรามีบ้านเล็กๆเนี่ยจากที่ว่าเราจะลากสายไฟฟ้าก็าไปเลยเนี่ลงทุนเยอะหลายแสนแต่ณปัจจุบันนี่แค่ไม่หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทครับ ก็จะสามารถว่าดูทีวีอะไรพวกนี้แสงสว่างอะไรได้ครอบครัวเล็กๆก็สามารถดูละครอะไรได้ครอบครัวเล็กๆอ่ะคุณสายศัดิ์เกิดมาก็ดีเลยครอบครัวเล็กๆจําเป็นจะต้องใช้อะไรบ้างหนึ่งตู้เย็นกับทีวีกับไฟไฟไฟฟลูออเรสเซนต์กี่หลอดก็สองหลอดหรือสี่หลอดประมาณนี้นะครับหมดล้ยังกับทีวี คงไม่คงบางจังหวัดก็หรือว่าบ้านชนบทคงไม่มีเครื่องปั่นไฟฟ้าเอ้ยเขาไม่คงไม่มีถึงขนาดต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะเตาไมโครเวฟหรือเครื่องซักผ้าหรอกเนาะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ต้องการใช้ไฟรวมแล้วต้องกี่วัตต์กี่แอมป์กี่อะไรก็ประมาณเราใช้แผง100วัตต์แบตเตอรี่100อแอมป์นะครับแล้วก็เท่านี้และตัวมีตัวแปลงไฟหรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ประมาณ1,000วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมการชาร์จ1 0แอมป์ครับท่านี้ก็สามารถดูทีวีก็คือบอกทุกอย่างที่ผมเกินไปเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วับไฟสักสี่หลอดนะครับแล้วก็มีตู้เย็นมีอ่าพัดลมแล้วก็มีอ่อะไรนะทีวีกับใค่นี้ใช่เลยคือถ้าเป็นตู้เย็นที่เราต้องต้องเสริมอ่าเสริมก็ไปละเพราะว่าตู้เย็นเนี่ยมันทำงานตลอดเวลาอแต่อยางอง่นเนี่ยเราสามารถดูเป็นช่วงเวลากลางวันแล้วก็นอนแล้วก็ปิดแต่ตู้เย็นเนี่ยกินตลอด แต่อย่างไรเสียก็หมื่นกว่าบาทในการลงทุนับอยู่ดีครั้งแรกอยู่ดี่นะครับอุปกรณ์ที่ต้องลงทุนมีอะไรบ้างก็อุปกรณ์จะมีแผงครับอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับอันนี้แผงที่ที่พูดถึงไอ้แผงที่สําหรับหนึ่งบ้านบ้านเล็กๆอันนี้อ่าใช่ใช่ใชใหญ่กว่านี้ต้องใหญ่ตัวเล็กๆต้องใหญ่กว่านี้สักขนาดประมาณเมตรประมาณประมาณเมตรห้าสิบคูณห้าสิบห้าเซนครับเมตรห้าสิบยาว คูณ55บก็คือเมตรประมาณประมาณเมตรครึ่งเมตรเมคูณเมตรครึ่งอย่างนี้ถูกไหมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับใช้อันเดียวเลยเหรอเมตรครึ่งคูณครึ่งเมตรอ่าเมตรครึ่งคูณโอเคเมตรครึ่งคูณครึ่งเมตรอันนี้หนึ่งก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับอันเดียวแค่นี้เองเหรอแล้วก็เฉพาะแผงโซล่าแผงแล้วก็มีแบตเตอรี่แบตเตรี่ต้องใหญ่กว่านี้นะต้องใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้จำลองมาให้ดูแล้วประมาณ ประมาณรถยนต์อะไรเงี้ยนะอ่าใช่ครับก็คือใหญ่กว่าดีอีกหน่อยเขประมาณ60เซนครับอ่ามีอย่างอื่นอีกไหมก็จะมีตัวควบคุมการชาร์จนะครับหรือว่าเล็กเลกโคลเลเตอร์นะครับก็คือเราจะมีแผงต่อเข้ามาแล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวแปลงไฟอันนี้นะครับก็คือแปลงเป็นไฟบ้านก็คือจากแบตเตอรี่แปลงเป็นไฟบ้านเท่านี้ก็สามารถต่อทีวีหรือว่าหลอดไฟพัดลมอะไรได้ครับ เรื่องของสายไฟฟ้าต่างๆเราก็ต้องเดินสายกันอยู่แล้วนี่เป็นเรื่ปกตินะครับใช่ครับมีอะไรอีกครบละอย่างหมดละอย่างครับก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นพวกหลอดไฟหรือทีวีเราก็มานํามาต่อได้ครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวพลังงานจริงๆก็มาจากจากอาทิตย์นะครับทีนี้เวลารับแสงนี่ มันรับได้แล้วก็เก็บได้หรือว่ามันหรือว่ามันมันยังไงมันมันต้องมีที่เก็บยังไงของมันไหมอ๋อก็อคือหลักการนะครับก <ขอ S 1> ็บคือการผลิตก็คือมันก็จะผลิตจากโซลาเซลล์แผงโซลาเซลล์เป็นตัวผลิตไฟนะครับก็คือเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้านะค,ครับผ่านผ่านในตัวชาร์จเจอร์นี่ก็คือจะต่อระหว่างระหว่างแบตเตอรี่กับแผงนะครับเพื่อจะชาร์จประจุให้แบตเตอรี่นำพลังงานมาเก็บเอาไว้แล้วก็ จากนั้นเราเมื่อเราจะนำไปใช้งานเราก็ต้องใช้ตัวแปลงไฟนะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยแปลงไฟเพ่าให้เป็นไฟบ้านหรือว่าที่เป็น AC 220โวลต์นะครับเพื่อเพื่อให้มันซัพพอร์ตจ่ายกระแสให้ไฟฟ้าเราได้นะครับคือเวลาที่พอาทิศมาเรามันก็เริ่มเก็บเลยหรือยังไงครับผมใช่ครับ ก็คือ uhm มันเริ่มตั hm <ki> ้งแต่ถ <weit play scholars> you ้าเป็นประเทศไทยเราถ้าที่ดูก็เดี๋ยวนี้บางช่วงหน้าร้อนแดดจะมาตั้งแต่8ปดโมงอันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วบางไม่อยากพูดว่าอาจจะ7จ็ดโมงคึ่งก็บางบางครั้งก็เป็นไปได้ช่วงหน้าร้อนนะครับก็แต่ว่าก็เราก็จะคิดอยู่ที่เบตอยู่ที่ประมาณ5ชั่วโมงหชั่วโมงต่อวันนะครับต่อวันในการชาร์จใช่ นะครับในขณะที่ชาร์จก็ใช้ไปได้ด้วยได้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดพลาดที่ตกนี่ทาไงาอ่ะใช้ไม่ได้เลยหรืออย่างไรอ่าเพราะว่าเราเก็บไว้ได้แบตเตอรี่แล้วเก็บอ๋เอเก็บ<ช>ไว้ใด้แบตเตอรี่นะใช่ <นะ S 2> ครับแบตเตอรี่ที่ที่พกที่พวกว่าลูกที่ใหญ่กว่าน,นี้เนี่ยใช่ไหมครับใช่กี่เซนนะหกประมาณ60เซนมซนมันมันเก็บไว้ได้นานกี่ชั่วโมงก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้คือสมมติว่าแบตเตอรี่1 0 0แอมนะครับคือถ้าเกิดเราใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าร้อยแอมเนี่ยเราก็จะเปิดได้หนึ่งชั่วโมงแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไม่ถึงขนาดนั้นถ้า<ช>บางบางตัวกินน้อยแค่หนึ่งแอมยู่ก็เปิดได้ทั้งคืนเปิดได้ทั้งคืนอยู่ใช่ครับ,รบเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพระอาทิตย์หายไปเราก็ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วมันถูกเก็บไว้เรียบร้อยแล้วใช่ครับ,รบกเก็บไปเรียบร้อยแล้วในยามที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับแล้วก็แดดไม่มาสมมุติวนะ่า พอเช้ามาแล้วก็โอ้โหฟ้ามืดเร็วอย่างเนี้ยเออมันยังเก็บพลังงานไหมก็ไดกอณีก็ถ้าได้แผงโซลาเซลล์นะครับมันก็จะชาร์จได้แต่น้อยถ้าในกรณีนี้เราต้องออกแบบดีไซน์เผื่อมัอนกรณีสมมุติว่าเราจะเผื่อว่าปกติเราใช้วันต่อวันหรือเราอยากจะเผื่อไป2อวันสวันแล้วแต่ลักษณะงานหรือ การนาไปใช้แต่ว่าก็คือตัวทั่วไปคนที่ใช้โดยชาวบ้านนําไปใช้อะไรเ,เขาจะรู้ว่าเขาต้องใช้แบบบริหารถ้าสมมุติว่ามืดฟ้าหม,าหมาอกฝนเขาจะปรับพฤติกรรมของเขาเองอในการนําไปใช้ว่าอันนี้จะใช้แบบเหมือนเดิมไม่ได้ถ้าฝนอะไรก็ต้องประหยัดคือเขาจะรู้วิธีการบริหารของเขาแบบประหยัดนี่ทำยังไงครับผมคือหมายถึงว่าเขาจะใช้น้อยลงหรือว่าต้องสำรองแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งหรือังไรถ้าคนที่มีกําลังเขาก็จะ อะยังไงก็ฉันก็อยากจะดูทีวีตลอดอย่างนี้เขาก็จะเพิ่มแบตเพิ่มแผงเพื่อสำรองแบตการังว่าแผงทั้งเพิ่มแผงโซลาเซลล์เพิ่มแบตเตอรี่สำรองใช่ครับเอาไว้เผื่อบางทีช่วงหน้าฝนหรือรอะไรที่แดดไม่ค่อยมาอ่าใช่เ้วก็จะเผื่อ,อไว้ครับแดดแรงแดดน้อยมีผลในการเก็บไหมครับ มีครับแรงมากโอ้โหแสบผิวเหลือเกินแต่เก็บพลังงานได้ดีเหลือเกินอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆแลแ้วแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยชอบแสงแต่ไม่ชอบความร้อนมันจะแปรผันตรงกับแสงนะครับแต่แปรผกผันกับความร้อนอคือจากช่วงที่ว่าบางที่เราเห็นว่าแดดแรงมากแต่ร้อนคือซึ่งแน่นอนแหละแสงกับความร้อนจะมาด้วยกันครับ,รบแต่ท,ท,ทีนี้ว่าเ,เป่งทเที่ยงตรงแล้วไม่มีเมฆนี่โอ้โหใช่ทั้ง ทั้งแดดแรงและก็ร้อนครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของความร้อนใช่ไหมฮะถูกไหมถูก้องแต่เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณแดดความแสขงแดดแสงใช่ครับของแสงคือถ้าร้อนมากเนี่ยมันจะทําให้เกิดการสูญเสียคือทุกระบบถ้ามีความร้อนมันก็จะทําให้เกิดการสูญเสียแต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีอันเนี้ยก็คือแผงโซลาร์เซลล์จะชอบมากก็คือจะมันจะขึ้นเต็มแม็กซิมัมของ ของตัวไปเลยที่มันจะสามารถทําได้ข้อเสียของมันมีบ้างไหมอย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์ไม่เหมาะสมกับการใช้กับคอมพิวเตอร์หรืออะไรบางอย่างซึ่งมันไม่สเสถียรเดี๋ยวมันเกิดจากการสปาร์กช็อตเป็นระ,ะระยะระยะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วมีส่วนไหมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าตัวแผงเนี่ยเป็นตัวผลิตส่วนระบบไฟว่าจังดิงกระดาษไนน่ยขึ้นอยู่กับเราตัวที่เราเออกแบบ นั้นหมายถึงว่าหรือตัวแปลงไฟว่ามีคุณภาพหรือไม่ครับคือถ้าตรงนี้จากนี้แปลงไฟแล้วไฟออกนิ่งคือมันก็จะไม่ทําให้ระบบของเรามีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวแปลงไฟไม่นิ่งไฟไม่เรียบอย่างเนี้ยก็จะส่งผลต่ออุปกรณ์มันมีอุปกรณ์เสริมไหมที่ทําให้ไฟนิ่งก็จริงๆไม่ต้องมีอะไรมากกับแค่เราใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพแว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์อะไรก็ไม่ได้มีผลอะไรก็ใช้ได้ปกติครับกันใช่ครับนะครับครับอื มีอะไรบ้างที่คนที่สนใจนี้ต้องรู้เพิ่มเติมอีกคำถามที่เจอบ่อยๆคำถามที่เจอบ่อก็หนึ่งก็คือถ้าเราจะติดตั้งโซลาเซลล์ก็ต้องดูพื้นที่นะครับว่าเพียงพอต่อการติดไหม,มแล้วก็หนึ่งก็สองก็ต้องไม่มีอะไรบางนะครับ,รบอันนี้ไม่ควรเลยอ๋อหมายถึงว่าไปอยู่ใต้ร่มเงาต้น,นตไม้ก็ไม่ควร,ค,วรคือคใช่ อย่าให้มีข้อจํากัดพวกนี้คือถ้าเกิดมีแสงแดดมาถึงคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดคือจากที่ต่างผมทํามาก็คือออกแบบระบบตรงนี้เพื่อไปซัพพอร์ตซัพพอร์ตความต้องการของของลูกค้าหรือว่าคนที่จะนําไปใช้นะครับคือเขามีโจทย์แล้วว่าอยากจะเอาตรงนี้ตรงนี้ไปใช้เราก็ออกแบบระบบครับผมเห็นว่าเขาไปติดตั้งกันบนหลังคาบ้างล่ะใช่ไหมครับกลางทุ่งบ้างละ ตกลงมันต้องยังไงมันต้องเอียงรับแสงยังไงหรือว่าวางกับวางตรงๆละหน้าเหมือนกับวางวางไปเลยหรือว่าต้องเอียงขนาดไหนโดยทฤษฎีนะครับประเทศไทยเราก็คือเราต้องเอียงไปทางทิศใต้ทำมุมอา่าทำมุมที่ดีเลยก็15องศาเอียงไปทางทิศใต้ใ<ช>15้าองศานะครับ,รบทำไมต้องไปทิศใต้เพราะว่าพระอาทิตย์โคจรขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับก็บคือเราจะได้แสง ตลอดทั้งวันโอ้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอียงไปทางทิศตะวันออกพอพอพระอาทิตย์ไปไปทางทิศตะวันตกนี่หมดแสงเราก็เลยไม่ได้รับเลยเราก็ต้องเอียงไปทางทิศใต้เพื่อจะรับทั้งตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกใ่เราจะได้ตลอดทั้งวันครับตแต่เช้าครับแต่ว่าเอียง15องศาครับ 15- ถึง3ามสแต่ถาาดีก็สาองศาครับผมเห็นบางบางบ้านทําไมติดเยอะอย่างนั้นน่ะทำไมทำไมความต้องการมัน เหมือนกับว่ามันกลายเป็นหลังคาอีกมันกลายเป็นกระเบื้องไปเลยอ,ะอ่ะอย่างหรล่ากระเบื้องมุงหลังคายใช่ใช่บางคนก็ไปทําเป็นหลังคาลงรถเพราะว่าคนที่ทําแล้วเนี่ยจากที่เราสัมผัสมา,มาคือเขาจะมีความสุขมากขึ้นในการที่ว่าจากที่ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยลูกน้องหรือว่าบ้านแล้วเปิดแอร์เปิดอะไรเนี่ยคือคจากเมื่อก่อนเปิดแล้วก็มีแต่จ่ายอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเรามีลงทุนเรามีโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือ พอเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะได้คืนและทําให้ว่าออมันมีเขามีความสุขมากขึ้นแล้วก็เขาก็ทําเพิ่มมากขึ้นทําเพิ่มไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับเคยมีการคํานวณกันไหมว่าลงทุนแล้วมันประหยัดค่าไฟบ้านที่ใช้ปกติถ้าเกิดเขาใช้ปกติแล้วก็ไปต่อสายไฟมานี่มันประหยัดลดลงกว่ากันเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าต่อสายขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับ,ค,รบคือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วประมาณก็ ถ้าขอกสายเดียวประมาณ20 0,000ถ้าจะขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เยอะเราลงทุนก็ห0,000่นยังไม่ถึงเลยอันนี้คุ้มค่าแน่นอนสองก็คือถ้าเกิดว่าใช้น้ํามันไอ้นี้เราสามารถเปรียบเทียบได้นะครับว่าถ้าใช้น้ํามันเนี่ยทั้งปีต่อเดือนเท่าไหร่กับการว่าเรามาทําลงทุนตรงนี้เท่าไหร่คือโดยทั่วไปที่ใช้น้ํามันก็ปีเดียวก็คืนทุนใช่ถ้าใช้น้ามันเพราะว่า ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยใช้เครื่องปั่นไฟกับเพราะว่าน้ามันมันแพงอแล้วก็คิดจัดคอสต,ตรงนั้นเนี่ยลงทุนตรงนั้นมาลงทุนในตรงนี้เขาจากที่เราทําให้เขาคิดเขาคืนหนึ่งปีคืนทุนไม่ถึงโอ้การผมขอถามทิดหนึ่งเรื่องของการเอียงของไอ้เจ้าโซลาเซลล์เนี่ยนะมันก็ไปสะท้อนบ้านชาวบ้านเขาอะมันกวนเขาไหมอะแล้วมันถึงขนาดทําให้วิ่งวิงว่งวิ่งวิ่งไอความวิงว่งวิ่งวิ่งเนี่ยมันมันส่งผลอะไรไหมอย่างเช่น มันสะท้อนไปโดนตึกข้างๆมันสะท้อนไปเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันไปวิงว่งวิ่งชาวบ้านเขามา้างเขาจะเวียนหัวไหมเขาจะมาว่าเราไหมเขาจะรำคาญไหมอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นย,าง,นยางไรหรือเปล่าจริงๆก็มันมันขึ้นอยู่กับชนิดของ,อม,ของมัน<า>ด้วยใชย่จีสะท้อนมาก่อยแล้วก็คือมุมมีส่วนค,คือในตรงนี้คือในก่อนติดตั้งนี่เราต้องสำรวจก่อนว่าผลกระทบ โดยรอบเนี่ยมันจะมีอะไรไหมแต่มันส่งผลแน่แน่อย่างนั้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นตึกมันสะท้อนใส่บ้านคนอื่นเขาก็อาจจะรำคาญอันนี้เราตองเราก็ต้องคำนวณด้วยนะครับผมถามนิดนึงถ้าผมเป็นคนเมืองโหจริงๆแล้วเมืองจายหละไม่เป็นหรอกนะครับและเราอยากจะเริ่มเริ่มเอาอย่างเี้ยไปแทนที่บ้านสมมติว่ามีบ้านเดียวแล้วก็ของเดิมมีอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะเริ่มเข้าไปแทนที่เนี่ย เริ่มอะไรได้บ้างอย่างเช่นเ,เรื่องของเดี๋ยวนี้มันมีแผงโซลา r เซลล์ที่พอมันก็มีการเขาเรียกว่าอะไรดีอย่างไฟพอตกกลางคืนมาปุ๊บมันทำงานอัตโนมัติเลยอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ,รบหรือแม้แต่อะไรผมก็ไม่ทราบที่คนเมืองสามารถเอาโซลาเซลล์มาทดแทนอะไรได้บ้างก็อย่างนี้ถูกถูกต้องเลยครับถูกทางเลยในการว่าเอาไปใช้ในส่วนของแสงสว่าง พราะหลอดไฟเนี่ยกินกระแสน้อยแล้วมันหมอกมากๆกับโซล่าเซลล์แล้วเดี๋ยวนี้มันมีหลอดพลประหยัดไฟอะไรพวกเนี้ยเอามาใช้ก็คืออย่างเงี้ยสามารถเข้าไปแทนที่ได้แล้วถ้าบวกกับโซล่าเซลล์ไปรวมกับระบบที่เขาเขาเรียกว่ามันรู้เวลาของมันอ่ะรู้เวลาเปิดเวลาปิดเราทําได้ไมยใช่ไหมเขาเรียกว่าทม์เมอร์หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ง่ายมากครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียคือเสียครั้งเดียวเลยถ้าไฟฟ้าละหลวงก็จะไม่ได้แอมเราแล้ว เหมือนบางบ้านเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเขาคือคนที่ผมเชื่อว่าคนที่เอาโซล่าเซลล์เขาเห็นอะไรบางอย่างคือทําแหละคือบางบางทีเขาไม่อยู่บ้านอย่างเนี้ยครับเขาก็เอาระบบพวกเนี้ยไปติดตั้งไว้มันเหมือนว่ามีคนมาอยู่บ้านไฟเจ้าเจ้าบ้านเจ้าของบ้านอยู่ตลอดรับแล้วก็ก็สามารถว่าทําให้ขโมยกลัวได้เพราะว่าเหมือนว่ามีคนอยู่มีแสงสว่างไอ้อย่างนี้ทํากันเยอะครับโซล่าเซลล์ถูกเอาไปประยุกต์กับอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดประตูไม้หรือว่าระบบอ,ล right อะลามเตือนภัยยังไงมีอย่างนั้นเขาทำกันได้หรือเปล่าได้ครับก็เริ่ม Hi มีเยอะขึ้นทั้งกล้องอุจรปิดนะครับก็ที่เห็นกันท like ั่วไปก็อย่างไรไฟจราจรก็มีกันเยอะโอ้เออผมเห็นบนหัวไฟจราจรมีหมวกด้วยจริงๆแล้วมันคือแผงโซลาร์เซลล์ใช่อายุการใช้งานของแผงแบบนี้เนี่ยคือผมก็เห็นว่า เมื่อก่อนนี้มันเหมือนกระจกแต่ตอนนี้มันเหมือนกับไม่ใช่อ่ะตกลงมันคืออะไรแล้วมันก็ทนมีอายุได้นานเท่าไหร่กทนแรงกระแทกได้ขนาดไหนก็อายุการใช้หานนะครับ,รบก็มากกว่า25ปี25ปีครับถ้าถ้ามันอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย25ปีใช่โดนฝนโดนอะไรก็ไม่เป็นไรโดนรกระป็มันไม่กรอบเลยเหรอครับเนี่ยอ่าจริงๆมัน,เป,น,เ,ปนเป็นกระจกนิลภัยนะครับอ่าก็คือถ้าเกิดว <ขอ S 1> ่า มันจะไม่แตกแบบว่าแหวกอย่างนี้อะไรนะค,รคือจะถือว่ามันมันมีโดแรงกระแทกแบบ,บเยอะพอสมควรอะอามาก ถึงนก็กิ่งไม้มันหักลงมาอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อ่าเป็นไปได้แล้วเวลาแตกนี้มันมันสมมุติมันแตกเป็นอันอันหรือว่าถ้าแตกปุ๊บนี่ก็คือหมดไปเลยเสียไปเลยทั้งทั้งแผงมันจะไม่ล่วงนะครับคือแตกแหละเวลามันแตกเนี่ยมันจะเป็นจุดมันจะเป็นจุดใช่ใช่ปะดก็ที่เสียคือเสียเป็นจุดจุดอันอันไหนที่เล้าแตกก็คืออันนั้นคือใช้ยากก็คือรับแสงไม่ดีรับแสงไม่ดีแต่โดยรวมๆแล้วมันยังใช้ได้ใช้ได้ครับถ้าเราไม่โดนทั้งแผงครับโอ้ครับผมยี่สิบห้าปีด้วยวัสดุ มันไม่อ่อนไม่ยั่ไปอะไรใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าคือเขาออกแบบบาพวกเทคโนโลยีพวกเนี้ยก็จะใช้ในเมืองนอกก่อนมันต้องรับแรงอิมะพวกเนี้ยแรงอิมะใช่น้ำหนักโออิม่าผมก็บางไทยไม่มีอ่าไม่มีใช่ไหมมันร้อนแล้วมันนับวันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันร้อนทนทานสี่สัห้าชั่วโมงนี้มันจะอยู่ได้ถึงยี่สิบห้าปีเลยใช่จริงๆมันมากกว่าคือคือประสิทธิภาพเขาคิดอย่างนี้เทคโนโลยีมันไปถึงตอนนี้ก็ สิบห้าสิบห้าปีเนี่ยขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นแล้วแล้วก็ยี่สิบห้าปีเนี่ยก็มากกว่าแปดสิเปอร์เซ็นตจริงๆยังสามารถใช้ได้อยู่แต่แต่ไปถึงตอนตอนนั้นแล้วแปดสิเปอร์เซ็นตเนี่ยกับการว่าจะเปลี่ยนใหม่หรือทิ้งหรือจะยังไงต่อเนี่ยกับมันเหมือนพอๆกับอายุตัวบ้านและนะครับถ้าเกิดว่าผมเคยเห็นเดี๋ยงนี้เขาก็ไปใช้กับอย่างอื่นอย่างเช่นการให้อาหารสัตว พอเราตั้งเวลาแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีอะไรที่แบบอัตโนมัติเลยหรือแม้แต่การลดน้ําต้นไม้ด้วยแผงโซลาเซลล์เขาก็มีการทําไปเรียบร้อยแล้วโซลาเซลล์ยังถูกประยุกต์ไปใช้กับอะไรอีกบ้างไหมครับจริงๆแล้วสามารถทําได้ทุกอย่างที่ต้องการกระแสไฟฟ้าอะไรก็ได้ที่ต้องการกระแสไฟฟ้ามันช่วยได้หมดเลยนะครับในอนาคตมันจะเล็กลงไหมะ คือโหบางที่นั้นทําไมมันต้องเยอะขนาดมันต้องมันต้องทำกันทิ้งเป็นสนามเลยอ่ะเดี๋ยวอนาคตมันจะเล็กลงไหมอ่าตอนนี้ไปถึงที่ว่าน้ําหนักเบาลงมีแล้วคือแบบแฟกซิเบิลแบบยืดหยุลงเบาครับแล้วก็แน่นอนคือคือเล็กลงเนี่ยต้องมีแน่กับกระดาษเล็กลงกับจากที่ว่า100วัต์กระดาษ1เมตรกว่าอย่างนี้ก็คือจะเล็กลงก็คือ มันจะอยู่ที่เซลล์ซึ่งถ้าเกิดว่าเซลล์มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือมันจะเล็กลงเราใช้พื้นที่น้อยลงครับครับคบ,ค,บคนเมืองจะทำไงคุณผู้ชมครับเมื่ออาชีพของการเป็นสื่อวันชนข้องผมนี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วเมื่อ30ประมาณผมยังละอ่อนอยู่เลยนะบ้านที่ผมเห็นว่าเป็นบ้านที่ใช้โซลาเซลล์ครั้งแรกคนแรกนี่ก็คือคุณหญิงตาวิเศษเนี่ยนะครับลูกสาวของคุณ ชิสนสกพานิชย์ธนาคารากรุงเทพนี่แหละแล้วก็เธอก็เป็นเจ้าแม่ตาวิเศษนี่แหละนะครับบ้านของท่านนี่ใช้โซลาเซลล์นั่น <ii> เป็นตะลึงมากเมื่อหลาย10ปีที่แล้วตอนนี้คนเมืองหันกลับมาใช้โซลาเซลล์เยอะไหมมีแนวโน้มเ,เพิ่มมากขึ้นก็ทํำยังไงคือก่อนก่อนจะตั้งแต่ตอนคิดว่าจะสร้างบ้านเลย<ร>ใช่ไหมก็ต้องมีไอ้นี่จะได้ไม่ต้องมีไฟฟ้ามาจากหลวงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังต้องมีอยู่ หรือเรแยกไปเฉพาะบางส่วนนะครับก็คือบางคือระบบมันต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสามารถทําได้แบบว่าเราจะทําแบบเป็นระบบลดค่าไฟก็เป็นซึ่งเป็นระบบออนกิจหรือเป็นระบบผสมหรือจะทแยกจะร้อยเปอร์เซนต์ใช่ก็ได้จะผสมกับไฟหลวงก็ได้นะครับใช่หรือว่าจะใช้แบบน้ำมันกับแก๊สตัดไปตัดมบอย่างนี้ก็ได้โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วถ้าจะติดต่อคุณแสนศักด ของร้อยช่างเจ้าของบริษัทเซนเดอร์จีเทคโนโลยีจำกัดนี่ติดต่อไปที่ไหนก็บริษัทตั้งอยู่ที่39าทับ15ถนนคลองลำเจียกเขตคลองกลุ่มบึงกลุ่มนะครับบึงกลุ่มเอาเบอร์โทรเลยเบอร์โทรนะครับ086 7 7 15 8 44็นึ่ง้าแปี่ะครับก็อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมเบอร์โทร08 6 7 7 1 5 8 4 4นะครับครับเข้าไปที่ Facebook หรือเว็บไซต์มีไหมเว็บไซต์ก็คือ ww w s ์ n วย g y t e c h นเดอร์จ o เทนะครับ s ั n เดอร์จีเทคโนโลยีคหรือคีย์ก็ไปใน Google ก็ได้ครับเสิร์ชใน Google นะตอนนี้คำว่าโซล่าเซลก็ได้จะเจอเว็บไซต์ของผมก็เจอครับครับคือจริงๆแล้วมีไม่กี่เจ้าเท่าไหร่นะผมเห็นนะก็คือที่จะให้ความรู้ไปด้วยขายของไปด้วยแต่ว่าผมถือว่างานนี้มาให้ความรู้กับประชาชนก็แล้วกันมีอะไรอยากจะฝากถึง คนที่กล้ากลัวในการตัดสินใจที่จะใช้โซลารเซลล์ไหมก็ทางผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาในการก่อนนำโซลาร์เซลล์ไปใช้นะครับคือตา,างผมให้ท่านตัดสินใจเองก็เข้าไปที่บริษัทได้นะครับเพื่อไปปรึกษาแนวทางตรงนี้ว่าหรือไปดูงานดูอะไรก่อนได้ก่อนที่ว่าจะทําจริงเพราะว่าหลัเราก็อยากให้เกิดความคุ้มค่าในการเอาไปใช้งานนะครับมีการ เปิดอบรมไหมแล้วก็ให้คนเขาไปศึกษาก่อนแล้วก็อ,อยากจะไปซื้อเป็นเซตสําเร็จรูปแล้วก็เอาไปทําเองอะไรอย่างงี้มีครับก็คือทุกคนที่ไปคือถ้าคนนี้มีพื้นฐานทางด้านช่างก็คือทางเราจะจะสอนจะ,ะเ่ายทอนได้ในการว่าถ้าอยากจะติดตั้งเองเขาอยากจะสนุกแา่นี้เราเราสามารถทําไม่ได้ว่าเขาไปทําเองได้โดยที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าติดตั้งอะไรพวกนี้ไปทําเองทำเป็นเซตสำเร็จรูปใช่<ว>ครับก็เป็นพระกันเพลได้แล้วก็ล่าสุดที่ทําให้ขนาดว่า แม่ชีเขาไม่มีไฟการนี้เราสามารถทําให้ได้โดยที่ว่าส่งไปเนีน่ยโดยร้อนไม่ต้องไปติดตั้งเองเขาสามารถติดตั้งเองได้โอ้สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆแล้วครับไม่ค่อยอลังเลแล้วนะอย,อย่าไปลังเลมากนะครับถ้าเราอยากจะช่วยโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรม คนเมืองก็ทําได้นะคนเมืองชอบอ้างว่าไม่รู้จะทํายังไงดีก็มันสําเร็จรูปมาแล้วไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดมาครบแล้วเนี่แล้วจะทํายังไงแต่หนึ่งใช้ให้อย่างประหยัดของที่มีอยู่ใช้อย่างประหยัดและถ้ามีของชิ้นต่อๆไปคิดดีๆว่าจะมีการติดตั้งแผงโซลาเซลล์ดีหรือไม่ดีนะครับ <S <S เพื่อที่จะทําให้เราเป็นไม่ไม่ใช่แค่รัก รักโลกแต่ปากอะโลกสวยโลกสวยแล้วยังไงต่อละลงมือลงมือลงมือด้วยกันทําลงมือด้วยกันทํานะครับคนที่ส่วนใหญ่คนที่มาติดต่อเขาอยากเขาคิดถึงอะไรเขาคือคนที่ทําแรกๆเลยมามีกลีนในหัวใจก่อนเลยความเขียวความรู้ใ,ใจใจอยากจะาช่วยโลกกันที่มาก่อนเลยไม่คํานึงถึงโง่ประมาหรือว่าอะไรแต่ว่าเขาก็เขาคือพูดยากเขามีกําลังก่อนครับ แล้วกแ็แล้วก็บาหลังๆก็คนอยากจะเอาไปใช้ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เราก็พบว่าประเทศไทยก็ยังมีที่ที่ไม่มีแสงสว่างขาอีกเยอะเหมือนกันครับที่เอาส่วนนี้ไปใช้อืขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ผมได้ความรู้และก็ได้แรงบันดาลใจมากมายคุณผ,ผู้ชมได้เหมือนผมหรือเปล่านะครับได้ไม่ได้ไม่รู้ไปลองกันละกันขอบคุณคุณแสนศักดิ์ทองร้อยช่างเจ้าของบริษัทเซเนจีเทคโนโลยีจำกัดขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะไปดูรายการนี้ย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube พิมพ์คำว่า13สยามไทย2นะครับแล้วก็ไปย้อนดูทุกรายการของเราได้อย่างรายการวันนี้ออกณตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีจิตอาสามีโครงการดีๆอยากจะมีสื่อเช่น13สสยามไทยได้ประชาสัมพันธ์โครงการของท่าน อย่ากเก็บไว้คนเดียวนะครับแล้วก็อยากอยากอยา,อยาใช้ภัยความพยายามของท่านที่จะใช้ตัวท่านเองเป็นสมพันธ์บางครั้งพึ่งสื่อดีกว่า13สยามไทยพึ่งได้นะครับวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราและก็ขอลาคุณผู้ชมไปจากเพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ